ก็ประมาณ 2,000 กว่าไม้อะ
มันไม่ทันนะพี่
ลูกค้าทานแล้วต้องติดใจทาน
บางคนซื้อที 14 ชุดอย่างเงี้ยหนูก็ไม่รู้จะไปวางไว้ตรงไหน ค่ะ
ติดเตาไม่ทัน
ติดเตาไม่ทันลูกค้าก็รอแล้วค่ะ
แล้วลูกค้ามามุงอย่างเงี้ยเนี่ยเมื่อก่อนนี้ก็1,000 กว่าไม้เราก็ว่าดีใจแล้วเนาะตอนนี้ 2,000 ต้นๆชื่อร้านวรรณีหมูสะเต๊ะค่ะ
ขอบคุณได้เลยค่ะ
ทำไมย้ายไปอยู่ตรงนี้อ่ะ
ที่จอดรถเยอะจอดได้หมดเลยสะดวกกว่าตรงนู้นเยอะขอบคุณมากเลยลูกค้าตามหมูตอนนั้นต้องแจกบัตรคิวเนี่ยตั้งแต่ลงอยุธยาไกด์อ่ะ
เท่าไหร่ดีคะพี่ เท่าไหร่นะคะ ค่ะสั่งได้เลยค่ะ
10 ไม้60 15 ไม้90 20 ไม้120ค่ะทำไม่ทันลูกค้าลูกค้าไม่อยากคอยนานๆ
มันไม่ทันนะพี่ จริงอ่ะขายไม่ทันค่ะ
จริงค่ะ พี่ต้องมาตอนที่หนูยุ่งๆก็อยู่บนรถก็ได้เดี๋ยวเราก็ไปส่งให้ถึงรถจะได้ไม่ต้องลงหรือว่าโทรมาว่าเดี๋ยว
ค่ะสั่งได้เลยค่ะ 10 ไม้10 ชุดค่ะรับตอนไหนคะ
กี่โมงมาเอา กี่นาทีมาเอา
4:30 5 โมงได้ค่ะค่ะเมื่อวานหมูเยอะมากเลย
ตอนนี้ 2,000 ต้นๆ
เท่าไรสั่งได้เลยนะคะ
ค่ะหนูขายจันทร์ถึงศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะวรรณีหมูสะเต๊ะตลาดแกน
เหมือนเดิมพี่เหมือนเดิม
5 ชุดค่ะ
5 ชุด600
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ 098-557-6509 ค่ะขอบคุณมากนะคะ